สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำปุ่มต่างๆของตัวจักรโพ้ง bernette รุ่น บี หกสี่ นะคะ ว่าแต่ละปุ่มที่อยู่บนตัวเครื่องของจักรโพ้ง bernette รุ่น บี หกสี่ ตัวนี้คือปุ่มอะไรและมีหน้าที่อะไรบ้างในการทำงานของจักรโพ้งรุ่นนี้ ตัวแรกที่ปุ๊กอยากจะแนะนำให้รู้จักก็คือตัวที่ยกตีนผีขึ้นลง ที่ยกตีนผีขึ้นลงตัวนี้นะคะ จะเป็นที่ยกตีนผีแบบถาวร มันจะไม่เหมือนตอนที่เราใช้ที่ดันเข่า ถ้าเราใช้ที่ดันเข่าแทนการยกตีนผี มันจะเป็นแค่แบบชั่วคราว พอเราดันที่ดันเข่ากับตีนผีจะยกลง แต่ที่ยกตีนผีตัวนี้เราหมุนค้างเอาไว้ตีนผีจะยกขึ้น ถ้าเราต้องการที่จะให้ตีนผีมันยกลง เราต้องหมุนกลับเองด้วยมือแบบนี้ ถัดมาจากปุ่มที่ยกตีนผีขึ้นลงอีกหนึ่งอัน ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวปรับความถี่ห่างของตัวตะเข็บ ปุ่มนี้สามารถปรับได้ถึงห้าระดับด้วยกัน ตามตัวเลข เลขยิ่งน้อย ความถี่ห่างของตัวตะเข็บที่เราใช้งานก็จะยิ่งชิดกันมากขึ้น ถ้าเราหมุนไปที่เลขมาก ตัวความถี่ห่างของตัวตะเข็บก็จะยิ่งห่างออกจากกันมากขึ้น ต่ำลงมาอีกหนึ่งอันก็จะเป็น ตัวปรับระดับฟันจากเวลาส่งผ้า สามารถหมุนแล้วก็ปรับได้เลย ตัวเลขก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดหก ถึง สอง ตัวนี้ขึ้นอยู่กับเนื้อผ้าที่เราใช้งาน วงล้อที่เป็นวงล้อใหญ่ตัวนี้จะมีหน้าที่สำหรับหมุน แล้วเข็มขึ้นและลง สวิตช์เปิดปิดตัวเครื่อง ช่องสำหรับเสียบสายไฟเท้าเหยียบเข้ากับตัวจักร ช่องลมสำหรับระบายความร้อน ข้อดีของช่องลมตัวนี้ก็จะทำให้ตัวจักรไม่ร้อนมากเวลาที่เราใช้งานนานๆ จะมีช่องลมสำหรับระบายอากาศ สำหรับปุ่มปรับความตึงได้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ ปุ่มด้วยกัน ก็จะเป็นตัวสำหรับปรับความตึงหย่อนได้ของแต่ละเส้น สังเกตที่สีของปุ่มถ้าสีเหลือง ก็จะเป็นตัวปุ่มปรับความตึงได้สำหรับเข็มซ้าย ให้สังเกตจากที่หน้าเครื่องตรงนี้ก็จะมีสีบอก แล้วก็ตำแหน่งของตัวเข็มบอก สีเขียวจะเป็นตัวปุ่มปรับความตึงได้ของเข็มขวา สีฟ้าจะเป็นปุ่มปรับความตึงได้ของเส้นห่วงบน สีแดงจะเป็นตัวปุ่มปรับความตึงได้ของเส้นห่วงล่าง ตัวเลขที่ปรากฏอยู่บนปุ่มปรับความตึงได้ของแต่ละเส้นจะมีตั้งแต่เลขศูนย์จนถึงเลขเก้า เวลาที่เราจะใช้งานให้เราหมุน ตัวเลขให้ตรงกับขีดที่ตัวเครื่องแบบนี้ ตัวเลขยิ่งมาก ความตึงได้ของเส้นนั้นๆจะยิ่งตึงขึ้นอาจจะทำให้ผ้าย่น ตัวเลขยิ่งน้อยจะทำให้ความตึงได้หย่อนลงหรือน้อยลง ตัวสลักสีขาวที่ปุ๊กกำลังชี้อยู่ตรงนี้นะคะเป็นตัวที่สำหรับดันเพื่อที่จะทำตะเข็บโพ้งหรือตะเข็บม้วนกลมสังเกตที่ตัวแผ่นเพจของตำแหน่งสลักตรงนี้จะมีตัว N และตัว R ตอนที่เราจะทำตะเข็บโพ้งตัวสลักสีขาวจะต้องดันไปไว้ที่ตำแหน่งตัว N ตลอดแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ที่มันจะต้องอยู่ตัว R ให้จำไว้ว่า R ก็คือม้วนริมโรฮิมเราก็จะดันตัวสลักสีขาวตรงนี้มาไว้ที่ตัว R ก็จะกลายเป็นตะเข็บม้วนริมกลมหรือม้วนริมแบนปุ่ม เอ็ม ที ซี เป็นปุ่มสำหรับช่วยปรับห่วงที่หลวมอยู่ให้ตึงขึ้นโดยไม่ต้องปรับความตึงได้เวลาที่เราใช้งานตัวปุ่ม เอ็ม ที ซี จะมีอยู่สามเครื่องหมายก็คือเครื่องหมายบวกเครื่องหมายตรงกลางและเครื่องหมายลบตอนนี้ปุ๊กกำลังปรับไว้ที่เครื่องหมายตรงกลางนะคะก็คือขีดที่ตัวดันของปุ่ม เอ็ม ที ซี กับขีดที่แผ่นเพจตรงนี้ จากนั้นให้เราดูเดี๋ยวปุ๊กจะดันไปทางบวก สังเกตตัวสลักที่ไว้สำหรับทำตะเข็บโพ้งตรงนี้อันนี้ปุ๊กไว้ที่ตรงกลางพอเราดันไปทางบวกตัวสลักตรงนี้จะดันออกมาทางด้านขวามือถ้าเราดันไปทางลบตัวสลักจะบีบเข้ามาทางด้านซ้ายมือตัวปุ่มหมุนปรับระยะตัดให้สังเกตตัวรูปกรรไกรและตัวผ้าให้เราเดาได้เลยว่าตัวนี้เป็นตัวปรับระยะในการตัดผ้ามากหรือผ้าน้อยตัวเลขบนนี้จะมีตั้งแต่ ห้าจุดห้า ขึ้นไปถึง หกจุดห้า เราสามารถหมุนปรับเวลาที่เราปรับสังเกตที่ตัวใบมีดจะห่างออกหรือหุบเข้าตัวปรับระยะตัดเวลาที่เราหมุนไปที่เลขมากสังเกตที่ตัวใบมีดจะห่างออกมาทางด้านขวามือถ้าเราหมุนไปที่เลขน้อยตัวใบมีดจะหุบเข้าไปทางด้านซ้ายมือตัวเลขมากแปลว่าใบมีดจะตัดผ้าน้อยลงตัวเลขน้อยใบมีดจะตัดผ้าให้มากขึ้นตำแหน่งที่ถูกต้องเวลาที่เราหมุนปรับระยะตัดเราจะต้องให้ตัวเลขหรือจุดตรงกับขีดสีแดงที่อยู่กับตัวเครื่องที่หัวของจักรด้านข้างจะมีคำสั่งปรับแรงกดทับผ้าซึ่งในรุ่น bernette b หกสี่ ตัวนี้จะสามารถปรับได้ทั้งหมด เจ็ด ระดับด้วยกันตัว L ก็คือปุ่มหมุนปรับสำหรับผ้าบางเวลาใช้งานก็ให้เราดูตัว L ให้ตรงกับขีดที่ตัวเครื่องจุดตรงกลางปุ่มก็คือตัวปรับของผ้าคอตตอนปกติธรรมดาหรือค่ามาตรฐานของเครื่องตัว H ฮ่องกงตัวนี้สำหรับผ้าที่มีเนื้อหนามากกว่าปกติอย่างเช่นผ้ายีนผ้าแคนวาสลองใช้มือหมุนดูนะคะมันจะไล่ได้ประมาณเจ็ดสเต็ปของตัวเครื่องมันจะเข้าล็อกมันพอดีหลังจากที่เราได้รู้จัก ปุ่มทั้งหมดของจักรโพ้ง bernette รุ่น บี หกสี่ Airlock กันไปแล้ว ปุ๊กเชื่อว่าหลังจากนี้อาจจะมีคำถามเกี่ยวกับการใช้งานปุ่มต่างๆ สามารถสอบถามเข้ามาได้ตามช่องทางการติดต่อด้านล่างที่เราขึ้นไว้ให้นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของ Bernina Thailand ด้วยค่ะ